ครับสวัสดีครับมาพบกับ YouTube จ้องตังรถไถคนจนอีกแล้วนะครับวันนี้พี่ชัยมาสมืดเลยนะครับ FC นะครับเนาะ ก็ตามยึดของนะครับเนาะก็ ตัวนี้ยึดเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับเผื่อ FC ท่านใดสนใจนะครับเนาะก็รักและคิดถึง FC ทุกคนเลยนะครับตัวนี้จะเป็น RT 155นะครับพัดนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ RT 155นะครับสภาพ 90% เลยนะครับ FC นะครับท่านใดสนใจนะครับ มาดูมาชมได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ อัพสวยๆเลยนะครับ RT 155นะครับ ตัวนี้พี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ 38,000 บาทนะครับ 38,000 บาทนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ FC นะครับ RT 155นะครับ 38,000 บาทนะครับ หรือจะเป็นในด้านโครงสยามคูปต้า NC 131เกียร์กลางนะครับ พร้อมล้อยางใหม่กระทะใหม่นะครับตัวนี้พี่ชายเปิดไปอยู่ที่ เฉพาะโครงนะครับ FC 19,000นะครับล้อยางใหม่คู่ละ 3,500นะครับ ตัวนี้ก็โครงสยามคูปต้าเกียร์กลางนะครับตัวละ 19,000 บาทนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่อง ET 110 บิวนะครับเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเป็นลูกนะครับตัวละ 20,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโครงสยามคูปต้า NC 131เกียร์กลางตัวนูนนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ 19,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น RT 140นะครับ ตัวนี้จะเป็น RT 140พัดนะครับ Thunder นะครับตาสีฟ้านะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ FC นะครับอาร์คเอิร์กไม่เคยได้ถอดได้ลื้อเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้พี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ 36,000 บาทนะครับ 36,000 บาทนะครับ RT 140นะครับ ตัวนี้จะเป็นคูปต้า ET 80นะครับเป็นเครื่องบิวนะครับเปลี่ยนปลอกเป็นแหวนเป็นลูกนะครับ ตัวนี้พี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ 13,000 บาทนะครับ โครงกระทิงแดง KS 72นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับตัวละ 17,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโครงกระทิงแดงดับเบิลล็อกนะครับ สภาพอัพใหม่พาใหม่นะครับกระทิงแดงเข้ามาเยอะเลยนะครับสยามคูโบต้าก็เยอะเลยนะครับ RT 140 RT 155นะครับ ตัวนี้พี่ชายเปิดไปอยู่ที่ 13,000 บาทนะครับโครงกระทิงแดงตัวนี้นะครับ 13,000 บาทนะครับตัวนี้จะเป็น ET 115นะครับกองโตนะครับสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ชายเปิดไปอยู่ที่ 21,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงกระทิงแดง KS72 นะครับ ตัวละ 17,000 บาทนะครับ ET 95นะครับเป็นเครื่องบิ้วนะครับเปลี่ยนปลอกเป็นแหวนเป็นลูกนะครับตัวนี้อยู่ที่ 17,000 บาทนะครับ สนอกสนใจนะครับสินค้าร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับ วันนี้พี่ชัยก็มาสมืดเลยนะครับเนาะก็คิดถึง FC ทุกคนเลยนะครับเนาะมีสินค้าสวยๆมานำเสนอเยอะแยะไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเป็นโครงนะครับมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ โครงด้านนี้นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับแต่มันมืดนะครับ FC เนาะไงก็โทรหาพี่ชัยได้เลยนะครับเบอร์โทรพี่ชัยนะครับ 0947039341 นะครับร้านตั้งอยู่ที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเนาะช่างก็ทำกันจนมืดเลยนะครับเนาะพี่ชัยก็จะสรรหาสิ่งดีๆราคาถูกๆมาให้ FC กันนะครับสภาพเครื่อง 90% ทุกตัวนะครับตัวนี้ใหม่มากเลยนะครับ FC ZT 155นะครับสภาพสวยๆนะครับ RT 155นะครับ กับ RT 140นะครับเนาะพี่ชัยก็ขอขอบคุณ FC ทุกเสียงทุกสายเลยนะครับที่คอยกำลังใจ YouTube ช่องทางรถไถคนจนนะครับพี่ชัยก็ต้อนรับทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับ FC ก็อย่าถือสาโกรธเคืองนะครับเนาะ เดี๋ยวมีเวลาพี่ชัยจะอัพให้ดูใหม่นะครับเนาะว่ามีสินค้าอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ชัยพาไปเดินดูหน้าบ้านสักหน่อยนะครับเนาะมันมืดหน่อยนะครับเนาะ พี่ชัยก็มาจนเย็นเลยนะครับเนาะ ก็คิดถึง FC พี่ชัยนะครับรถอีแตนนะครับรถอีแตนสวยๆเลยนะครับยาว9ศอกนะครับ สวยๆเลยนะครับพี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ 75,000 บาทนะครับเครื่อง4สูบสโลพร้อมนะครับ รถปั่นก็ยังอยู่นะครับเนาะก็วันนี้นะครับ อย่าลืมฝนก็ทำท่าจะฟ้าแลบแป๊บแป๊บแป๊บอีกแล้วนะครับ FC นะครับเนาะ วันนี้ดูมืดเลยนะครับเนาะก็พยายามดูพี่ชัยก็ทำให้ นะครับเครื่องโครงพี่ชัยมีเยอะเลยนะครับเนาะไงก็ FC ก็โทรหาพี่ชัยได้เลยนะครับเครื่องโครงพี่ชัยมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับเบอร์โทรพี่ชัยเบอร์ 0947039341 นะครับ ก็ขอโทษ FC ทุกคนเลยนะครับเนาะพี่ชัยมาจนมืดเลยนะครับเนาะก็สินค้าเข้ามาใหม่สวยๆทั้งนั้นนะครับเนาะไงก็ฝาก FC ดูเป็นแรงใจให้พี่ชัยด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ YouTube ช่องทางรถไถคนจนนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ